จำได้จะไม่กล้าถาม
อืม
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ผมมาอยู่นี่ก็มาช่วยหมอเขาด้วยมาจากกรุงเทพ
ไอ้นี่มัน
ป้ากลับบ้าน
ขา ขามันไม่ดีเฉยๆ
ครับ
มันนอนมันนอนมันนอนแล้วทีนี้มัน
ทาง
แต่มันก็อ้วนแน่เนาะ
ตะคริว โอ้ยมันไปจอยสำจังตาเอวเด้นี่
เนาะ
ป้ากลับบ้าน
สร้างอ้วนนั้นสมบูรณ์จังได๋
ป้า
สร้างตาเอวเนี่ยเขาคีบดูไอ้โอ้ไอ้นี่เห็นไหม
ช่าง ช่างมันไม่ค่อยได้เดิน
พอสร้างที่บ่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แม่มันบ่ค่อยได้ยางมัน
แม่น
ตั้งแต่ ลูกเขินไปญี่ปุ่นก็มันไม่เคยให้ออกยางเนาะผูกอย่างเดียว
2 ปี 2 ปีกว่า
2 ปีกว่าจริง
โอ้สมพ่อสร้างบ่ได้หยังอ้วนอยู่แต่ว่าหังนี่ล่ะสร้างบ่ได้ออกกำลังกายนี่เป็นจังซี่แหละ
ทำแข็งช่างตีปอกตลอดเวลาเนาะ
ขาแข็ง มันต้องปล่อยปอก
ๆมันก็กินเบิ่งกินวะ
เออถ้าปล่อยปอกน่ะมัน
ปล่อยอาทิตย์นึงละจัก3ครั้งไปเนาะ
เออสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อัน เมื่อวานเอาอ้อยมารถหนึ่งตอนเย็นหมดมันไปถึง6 ทุ่มกินหมด
ดีช่างกินดีคืออะไร
เนาะช้างก็กินยาดีขี้ก็ละเอียดดีเด้ดูครับผม
อืม
ดูขี้นะครับ
สั่งมาให้เขาทำมาได้แบบ มาหมอ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลช้างนะครับพลายคำน้อยนะครับมาดูอาการพลาย
ไม่ค่อยจะเดินยังว่า
ไม่ค่อยได้เดินเลยถ้าเดินมันพวกช้างตะเอวเนี่ยคงไม่เป็นไร
คำน้อย
พวกก็จะตัดต้นไม้ได้มดแดงมัน
โอ้
นี่คุณตาไปตัดกิ่งไม้มาแล้วครับ
อุ้ย ตัดในต้นนี้
ผมเดินทุกวัน
กินดี กินดีมากเลย
ดีมาก
กิน
นี่ถ้ากิ่งไม้อย่างนี้มันจะอันนี้ได้เฮ็ดให้ร่างกายดีขึ้นเลย
เนี่ย
สร้างผมบ่เป็นโรคเป็นภัยเดียวเลยเพราะผมไปตัดไม้ให้กินดู
อืม อันนี้ก็ได้ต้นทอนมานำได้หยังมานำ
แม่นแต่ต้นท่อนต้นยังก็ต้นกระหุ่งที่บ่ขามน้ำที่เอิ้น
แม่น
ทำน้ำ
บ้านเฮาคือทางนี้เขาเอิ้นกุ้งหุ่ง
ต้นกระหุ่งเนาะ
ต้นคันหุ่ง
กับต้นกันหุ่ง
อืม โอ้อาหมอ
คันรุ่งคันรุ่ง
อาหมอนี่อยากกลับแต่บ้านเนาะเดี๋ยวตาไปนั่งก่อนเดี๋ยวไปบอกยายก่อนเดี๋ยวไปบอก
ไทยครุง
ย่าก่อนแป๊บนึง
บอกยาก่อนไป
มาดูอาการแล้วครับก็ อยู่ใกล้มือหมอแล้วครับ
มันก็ไม่มีปัญหาเลยหรอก
ก็รู้ตาท่าทางมันก็ไม่ดูเลย
ปกติมันไม่มีอะไรมันสั่งหิวหรอสั่ง
ผมว่าช่างยังว่านะช่างไม่ได้ออกกำลังกาย
กล้วยไม่กิน กินแต่อ้อยครับอยาก
มันอิ่มแล้วกล้วยมันได้กินเยอะดิ ก็อยากหากินอาหารแปลกๆแต่คือจะให้เรามีแรงกันนะ เหมือนเราได้กินลาบงัวดุๆบ่อยๆเราก็เบื่อซะคนเนาะ
ธรรมดาเนาะ เหมือนแห้งมากอยากกินได้ร้อนๆอย่างนี้นะ
แม่นอยู่ ดูอาการแล้วครับก็กินหญ้ากินน้ำได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับโอ้กินหญ้านะครับ ดูการกินหญ้าของ พลายคำน้อยเรานะครับ ครับผม ดูแล้วไม่ อันนี้ครับผม ดูแล้วก็รู้สึกว่า กินหญ้ากินอะไรก็ ไม่เป็นห่วงมากนะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่พามาดูฝั่งนี้ครับ ครับ เอานี่ออกไปได้ไหม เห็นไหมไอ้นี่มันจะเหยียบ นี่ครับ ผู้ช่วยหมอนะครับ ก็ทำงานก็อยู่บ้านกับเดียวกับพ่อไว้นะครับฝั่งชุมพลบุรีนะครับ บ้านจะพูดก็พูดไทยหรือพูดเขมรนี่
ไทยโคราช
ไทยโคราชนี่ ครับบ้านเดียวกันกับพูดไทยโคราชเหมือนอยู่บ้านนะครับ เขาได้เกี่ยวยังเขานะ
ยังไม่ได้เกี่ยวง่ายหรอก
เขาอะไรไม่ได้ใหญ่
เขามีหน่อยกันไม่ได้เกี่ยวง่าย
เอ้า ไม่ได้น้อยขึ้นไม่ได้เกี่ยว
มันแรง
โอ้มันแรงนะครับผม เขาแรงนะครับ สาธินเขาแรงคือเขา คือข้าวที่ ฝนฟ้าไม่ดีนะครับ ก็เลย ยังไม่สุกครับผม ครับดูแล้วก็ ทรงตัวก็อาการ ทรงตัวอาจจะดีขึ้นนะครับดีขึ้น ครับผม ครับผม ครับผมกินหญ้าได้กินอ้อยได้กินกิ่งไม้ได้นะครับที่คุณตาตัดมาให้นะครับ ก็มีหางมีอะไรก็อันนี้ครับผมก็แก่งนะครับปกตินะครับ แต่ว่า สภาพ เส้นเอ็นอาจจะยึดอยู่ครับผมยังไม่แข็งตัวนะครับเหมือนคนเราเวลาป่วยนะ แต่ว่าก็อ้วนดีนะครับผมไม่ผอมนะครับช้างเชือกนี้ไม่ผอมนะครับ ฮะโอ้ ปลั๊กไฟนะครับ ถอยก่อน ถอยครับโอ้สั่งให้ถอยผมพ่อหอยสั่งให้ถอยเลยครับโอ้ถอยจริงๆนะครับเมื่อกี้ปลั๊กไฟอันตรายมากนะครับ นี่คือปลั๊กไฟนะครับนี่ ต้อง นี่ครับผมอันตรายครับผมนี่เมื่อกี้นี้มาจับตรงนี้นะครับนี่ ต้องช่วยกันบอกนะครับ เอะถอยไปสั้นเลยไหม บอกง่ายเชื่อฟังครับบอกให้ถอยเมื่อกี้ถอยเลยครับผม พลายคำน้อยก็อายุประมาณสัก40กว่าปีนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอากาศก็หนาวนะครับผม อาจจะป่วยครับมีการป่วยนะครับ ดมนะครับผมดมกลิ่นนะครับเพราะว่ามีกลิ่นช้าง อยู่ในตัวนะครับมีกลิ่นคุณแม่ทับทิม ก็คุณน้องทองเพชรนะครับผม ติดมาในเสื้อผ้าพ่อหวยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของ พายหนุ่มสุรินทร์เรานะครับ ชาวช้างเราไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ก็จะมาดูอาการ พลายคำน้อยทุกๆวันนะครับจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พ่อไหวเพิ่งหายจากการป่วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง <laughs> เพิ่งลุกได้ <laughs> ครับก็มีอ้อยนะครับผมก็มี อ้อยอาหารนะครับเนื้อบำรุงนะครับมีอ้อยมี หญ้านะครับแล้วก็มีสับปะรดนะครับ แล้วก็มีกิ่งไม้ที่คุณตาที่ตัดมาให้เมื่อกี้นี่ครับ ครับผม แล้วก็เริ่มกินอาหารได้แล้วครับ เมื่อวานเอามาอย่างยากลำบากเลยครับพ่อหอยก็ไม่ได้มาช่วยนะครับพ่อหอยไม่รู้นะครับบ้านอยู่ห่างนะครับ คุณตาคุณยายจะไปแล้วครับ นี่ครับผมญาตินะครับญาติของ เจ้าของช้างนะครับมาดูแลมาช่วยกันดูแลนะครับทั้งคนแก่คนเฒ่านะครับ มาเป็นกำลังใจนะครับ
จ้าดีจ้าเด้อ
บ้านเพิ่นอยู่ทางไหนไง
โอ้ยก็คุณเราอยู่ทางสมิธคุณ
โอ้สมิธพูนะ
สมิธ อันแม่บักทีบนั่นละ
โอ้
คุณคนคุณคนนั่งคุณ
โอ้อยู่บ้านสมิธวะที่
เอออัน เคย
โอ้บ้านลูกเขยนะครับนี่บ้าน
เขา
เจ้าของนะครับ
อันนี้ลูกเขย
ที่ว่าเจ้าของเป็นญี่ปุ่นมาตั้งที่มันเลย
นี่เราที่มันเป็นลูกเขยข่อย
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ลูกสาว
โอ้กำลังเข้าใจแล้ว ครับ มาจากบ้านสมิธนะครับฝั่งสตึกนะครับ แกเป็นห่วงนะครับ บ่ไอ้ถ่าย YouTube เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เห็นภาพผมดอก ซุมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เห็นสร้างเพิ่นดอกเป็นอาการจะได้แน่ พูดมึงกันทั่วโลกพุ่นได้นี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ เออ นานละดีละดีละถ่ายไปเจ้าของเพิ่นเมืองนำนั่นนะ ครับผมก็เจ้าของเขา ไปประเทศญี่ปุ่นมาเนาะ ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีแต่ควานเลี้ยงนะครับ ครับผม คุณแม่ได้ยินข่าวว่า ช้างลูกไม่สบายเขาเป็นห่วงนะครับก็เลยมาดูแลนะครับ
สบายก็มาเบิ่งไปมีอ้อยล็อกเพื่อนเด้อมีตับให้ ไปมันนั่นโกนึงบนนี้โกนึง
บ่มีอ้อยเขาขายที่บ้านสมิธตัวอ้อยหลายแม่
เขาโรงงาน
เด้ ผมไปซื้อไว้บางปีกายปีก่อนบ่ซื้อของอะไรบ้านสมิธนั่น
ไป
ของไผดอกมันจำบ่ได้ได้เมีย เจ้าของมันนั่น อยู่บ้านผมบ้านทลาดไหม แต่ไผดอกมันเว้าเล่าเด้อบ่ได้เว้าซวยเด้
บ้านพลาด
ครับ
บ้าน
ใจว่าแบบบ่แม่น
อันนั้นนะ
อันหน้าบ่แม่นอันหน้าอยู่
นี่อ่ะยังลูกผู้นี้นะ เขาอยู่บ้านพลาด
เออสิแม่นละ
โอ้อยู่ทางตกอนามัยเหรอโอ้ทางอนามัย
แม่น สิแม่นล่ะครับแม่นแม่นแม่นมันตก
โอ้ยอาทิตย์โอ้ย
สิแม่นนั่นล่ะครับผมก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าบ่ได้เว้าซวยได้เว้าเล่าเด้
โอ้เล่า
ลาว
ครับ
ช่วยเขาก็เว้า
เต้
บ้านนั่นมันมีทุกอย่าง
เต้
เขมรลาวช่วย
เออผมเห็นคนเว้าซวยก็ได้เนาะ
แม่
มันสเมตีภาษาเยอะ ไปแล้วบ่ยาย
ไปแล้วเด้อ
ไปครับผมโชคดีโชคดีครับผมเอาอยู่ดีไม่แห้งยายเดินทางปลอดภัย ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ มา